ใครโดนโกงโดนเกรียนแวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังหา ID ROV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกสำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อพี่แนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV เพจดีรีวิวเยอะไม่โกงผู้ติดตามมากกว่าถึง 200,000 คนมี ID ให้เลือกเริ่มต้น 30 บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะ rune ครบ skin และเพียบ และใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขาย ID ตัวเองรีบใช้เงินก็สามารถขายกับทางเพจได้เงินเลยทันที สนใจติดต่อเพจแอดมินต้น TP7 ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
จะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะวันนี้ผมก็จะมาเล่น zill นะครับนะตำแหน่งป่านั่นเองนะผมจะเล่น zill สายดูดเลือดนะครับผมนะผมก็จะออกไอ้เขาเรียกว่าอะไรคาถา Blessing นะแล้วก็ The Beat นั่นเองนะหรือว่าดาบดูดเลือดนะครับผมนะสอง combo นี้นะก็จะเป็นแบบเขาเรียกพลังดูดเลือดก็จะประมาณ 50% ได้นะครับผมนะฮะซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะ The Beat มันสามารถที่จะ combo สำหรับสายเวทได้ด้วยนะครับผมนะก็คือทุกคนน่าจะรู้นะว่า The Beat มันคือของกายภาพใช่ป่ะนะฮะแต่ว่ามันมีการปรับมานานแล้วแหละนะครับให้มันเป็นแบบมีดูดเลือดเวทด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะอันนี้ก็ผมจะมาลองเล่นดูนะว่ามันโหดหรือเปล่านะอันนี้เดี๋ยวมาลองเล่นดู ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นเน็ตหอนะอาจจะแบบมีบางช่วงที่แบบ ping นะครับผมนะเดี๋ยวมาลองดูกันว่า มันจะ ping หนักไหมนะ โอเคฟาร์มเลย ก็วิธีการเล่น zill ง่ายๆนะครับแล้วก็คือเลี้ยง skill 2ไว้เขาเรียกว่าเลี้ยง stack ไว้นะมันจะแบบดีที่สุดแล้วนะครับผมนะอันนี้สำหรับการเล่น zill มันเป็น combo แบบ เขาเรียกอะไร พื้นฐานอยู่แล้วไม่ต้องบอกก็ได้นะอันนี้ โอ้ยไม่ไปว่ามันรอบแรก โอ้ยบนเยอะจัด คือไปแกล้งเดี๋ยวาทุกคน โอ้แม่งเห็นผมวะ เฮ้ยเอา dark ดีเปล่าวะเฮ้ยมันผมว่า ดูดิ โอ้แม่งมันเอาได้ละ เชี่ยถอยดีกว่า เยอะเกินนะทุกคนเยอะเกิน มันเอาแอนเน็ตมากลางเหรอ ถอยก่อนเพื่อนมาเอา dark ดีกว่ามา
รวมตัว
ก่อนที่จะไม่ได้ object นะมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รวมกลุ่มแล้ว
รวมตัว
คือต้องรีบนะเพราะว่าไอ้หยาดมันน่าจะมาเอาฟ้าแล้วเดี๋ยวมันก็ลงมาฮะนี่ไงโอเค อุ้ยเชียร์ซันนี่ก็มา เอาซันนี่ไปไหนวะ ไปเอา mage ฮะ อุ้ยสวยเชียร์โดดสวยจัดแล้วกูเข้ามาไง ulti ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้าเฮ้ยไม่ทัน ulti ไอ้ซานิสไม่ใช่ซานิสอะไรวะเซฟิสมาเข้ามา execute ตายหมดเลยเมื่อกี้ไม่ทันได้ ulti เลยไม่ได้สักตัวกู โอเคฟาร์มฟ้าต่อแล้วกัน
ส่งออกไป
เฮ้ยผมเห็นเหยื่อทุกคนเห็นไวโอเลตปะ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันต้องมาช่วยโตโร่ฮะเลนบน อ้าวของเราไงมาจริงไอ้เหี้ยแล้วกู ulti เลยไง เรียบร้อยเอาไปตาย ไม่เบาจังว่าตีกูเกือบตาย ไปละ โอเคโตโร่ยังถึกเลย โอเคได้รองเท้าละ นะชิ้นแรกนะ Blessing นะครับผมนะฮะ คาถาดูดเลือด เฮ้ย เอ้า เรียบร้อยตาย ขอโอ้โหแม่ง execute ไม่เป็นไรน่ามาตัวหนึ่งฮะ ความต่อเลยคือผมบอกเลยว่าสายดูดเลือดนี่แทบไม่จำเป็นต้องกลับบ้านเลยนะ เพราะเราก็ป่าอยู่แล้วคือแบบเรามี buff ฟ้าติดตัวอยู่แล้วทุกคน อุ้ยได้แล้วดูดเลือดเล็ก เฮ้ยเฮียกลางยังเดือด มาแก๊งดีกว่า อุ้ยเฮียตัน เอาได้ปะโอ้เล็ดสวย ไม่ตายอันติเลย โตโร่อีกตัวหนึ่งเรียบร้อย อุ้ยมาปิดฉากว่ะ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ชิวเลย ฟาร์มต่อฮะ คืออยากได้แบบ2 item อะแบบ Blessing บวกกับคาถา เอ้ย Blessing กับบวกกับไอเดอะบีดนะฮะดาบดูดเลือด เวอร์เลตนะแก๊งเวอร์เลตโอ้ยเฮ้ยโดดสวย กวนตีเลยโอ้ ปกติคือซิลแม่งผมไม่รู้นะมันต้องโดดยังไงปกติแบบว่ามัน flicker ก็หลุดแล้วนะแต่แม่งรอบนี้แบบ flicker แม่งตามว่ะ ulti ผมตาม flicker ปกติแบบว่า flicker ปุ๊บก็หลุด ulti ละซิลอะไอ้เหี้ยแม่งโคตรกระจอกเลยปรับมาใหม่ ใครจำแบบซิล patch แรกๆได้ไหมแบบที่มันมาแรกๆอ่ะไอ้มันตามยันร่างเงามูหลาดนะทุกคนใครทันมั่ง <laughs> แม่งโคตรเวอร์อะ แล้วตอนที่แบบมันจะมีช่วงหนึ่งป่ะที่แบบว่ามันปรับ ulti ซิลเวลา ulti ช่วงแรกนะมันจะมีใบนะ ulti ซิลไอ้เหี้ยแม่งโคตรโกงอ่ะ เฮ้ยได้แล้วนะเดอะบีดดูดเลือดนะฮะตอนนี้ผมมีดูดเลือด2ชิ้นแล้วนะครับนะก็รวมเป็น 50% นะครับในหลังอย่างละ25นะสังเกตดูนะนี่เห็นปะเฮ้ยมันโคตรโหดเดี๋ยวมาลองดูกันนะว่ามันจะดูดเลือดแรงขนาดไหนกันเชียวนะครับผมในนี้ คือผมบอกเลยว่ามันสามารถที่แบบโดดเก็บ stack แบบใส่ศัตรูเรื่อยๆเพราะว่าเลือดเราเด้งนะครับผมนะคือแบบมันไหลได้ง่ายเลยนะผมว่า อุ้ยเลนกลางมีเรื่องกันอีกแล้ว อุ้ย สวย มาดิ โอ้ยดูเลือดผมเด้งทุกคนโอ้ยเชี่ยเด้งไม่ทันอะไรอย่างงี้กูไปละ ไปละ แม่งเด้งไม่ทันละ แม่งหยาน หรือว่าดูเลือดผมเด้งโอ้ไม่ต้องกลับบ้านนะผมบอกเลยฟาร์มแป๊บเดียวฮะ เลือดเด้งโคตรแรงชิ้นต่อไปออกจากเกาะเวทเลยนะครับผมนะเพราะว่าเราเอาตังค์ที่เราเสียไปซื้อไอ้ดาบดูดเลือดไง damage เราข้างหน้านี่จะหายฮะก็เลยออกจากเกาะไปเลย
เหลือน้อยแล้ว
ดูดิเลือดเต็มแล้วดูดิ <laughs> เฮ้ยแม่งเต็มโคตรเร็วจริงๆมันไม่จำเป็นต้องออกก็ได้นะไอ้เดอะบีดออกแค่ไอ้ Blessing อันเดียวก็พอแล้วแต่วันนี้ผมอยากมาลองเล่นดู ว่ามันจะโหดขนาดไหน
ถูกโจมตี
เฮ้ยได้จากเกาะเวทแล้วทุกคนเวอร์เลตฮะเราเล็งเวอร์เลตอย่างเดียวเลยทุกคน ulti ปับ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 เรียบร้อย
มาแล้ว
โคตรแรง damage ยังแรงอยู่นะ มาดิ ผมไม่เมนตีผมก็ห้าวได้อะมาดิ กูโดดใส่โตโร่เลย โอ้ยเชี่ยแม่งมีสาลีด้วย มาดิ มาดิเฮียกูดูดเลือดสู้มาดิ มาดิ ulti โอ้ย เฮียตัวเฮียอะไรมาอีกเนี่ย มาละ มาดิกูดูดเลือดกูดูดเลือดสู้มาดิ มาดิเฮียดูดเลือดสู้เฮียโคตรโกงเลยสังเกตว่าเมื่อกี้เลือดผมเด้งแบบเยอะจัดเลยเฮียโคตรโหด โอ้โหดจัดว่ะเฮ้ยแน่นอนน้อง ไปเป็นไงปับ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  ulti ดูเลือดนะทุกคนดูดิอุ้ย ไปเลยอุ้ยเอ้าไอ้มันมี ulti เหรอวะตอนแรกผมก็นึกมันจะ ulti ตอนที่ผม ulti นะ ไม่ไงตอนแรกผมก็นึกว่ามันไม่มีอ่ะแม่งก็เลย โอ้โหเฮ้ยเสียดายไม่น่าเลยตายตัวแรกวะเออตัวแรก โอ้ยเฮีย เฮ้ยมาดิ ดูเลือดนะ เฮ้ยเอาโตโร่มาเอ้านี่ ulti เอาโตโร่เลย โอ้ดูเลือดดีกว่าเลือดเต็มแล้ว <laughs> ไม่โคตรเฮียเลย สายนี้ อุ้ยได้เปล่า กูโดดใส่เลยไม่กลัวอะไรทั้งนั้นดูดิดูเลือด เอาจบเลยปะเนี่ยผมว่า เฮียโคตรเกรียนสายนี้ เฮ้ยเอา เนี่ยเซตประมาณนี้นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะ damage ไม่ค่อยมีนะเอาจริงปะเฮ้ยมาดิกูดูดเลือดกูดูดเลือดดูดิ <laughs> เลือดเด้งอ่ะมีที่ไหนอ่ะนี่กู ulti ไงเฮ้ย เป็นไงแล้วกูเข้าไงกูเข้าสุดไงกูเข้าสุดไงเอาแล้วกูไม่ได้ kill ไงเอาแล้วกูตายอีกเอ้า ได้ไหมเนี่ยเชี่ย ชนะไหมเนี่ย creep ตีมันเอา creep ตี creep เอ้ยอสุสวยโอ้โห เฮ้ยแต่ผมว่าสายนี้แม่ง ได้อยู่นะคือแบบต้องเกิดอะถ้าไม่เกิดก็ยากอยู่ทุกคนโอเคนะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะทุกคนบาย